ไปติดตามการเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ประสบวาตภัยครับ องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู ที่หอประชุมโรงเรียนบ้านส้มป่อยค่ายเมืองแสนตำบลนาด่านอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูนายอำพลกิตติอำพลองคมนตรีเป็นประธานการประชุมสรุปสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู จากนั้นได้เป็นประธานเชิญสิ่งของอาหารและน้ำดื่มพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมามอบให้แก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูโดยมีนายสุวิทย์จันทวรผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูกล่าวรายงานสถานการณ์และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมนำผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดหนองบัวลำพูทหารตำรวจนายกเหล่ากาชาดจังหวัดคณะกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดหนองบัวลำพูหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนายอำเภอและประชาชนชาวจังหวัดหนองบัวลำพูร่วมพิธี
ค่ะจากสถานการณ์วาตภัยนะคะอันเนื่องมาจากพายุฤดูอิทธิพลพายุฤดูร้อนค่ะแล้วก็ร่องมรสุมเนี่ยได้พัดผ่านในพื้นที่อำเภอนากลางอำเภอสุวรรณคูหาค่ะระหว่างวันที่ 3-5 พฤษภาคม 2567 ทำให้บ้านเรือนและก็ทรัพย์สินของราษฎรนะคะได้รับความเสียหาย 5 อำเภอค่ะ 13 ตำบล 61 หมู่บ้านราษฎรเนี่ยได้รับความเดือดร้อน 2,034 ครัวเรือนค่ะบ้านพักอาศัยเนี่ยได้รับความเสียหาย 1,982 หลังคาเสียหายหนัก 386 หลังค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายอำพลกิติอำพลองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูจำนวน 1,000 ชุดพร้อมกันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมาโดยตลอดทรงรับสั่งมิให้ประมาทให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญเหตุที่อาจสร้างความเสียหายและความเดือดร้อนแก่ประชาชนโดยให้หน่วยงานต่างๆรวมทั้งจิตอาสาพร้อมที่จะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีทั้งยังทรงพระราชทานกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ
ภายหลังจากที่องคมนตรีได้เชิญสิ่งของอาหารและน้ำดื่มพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมามอบแก่ประชาชนแล้วนะครับก็ได้เดินทางไปยังบ้านเรือนประชาชนที่ประสบวาตภัยและมอบสิ่งของพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่อีกจำนวน 5 ชุดครับ